ทุกคนผมเนี่ยไม่อยู่บ้านแป๊บเดียวไปต่างจังหวัดแป๊บเดียวเองกลับมาพ่อเนี่ยซื้อตู้เย็นใหม่ไปแล้วงั้นเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูกันดีกว่า สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินนั่นเองนะครับก็อันนี้จะเป็นช่วงรีวิวนะไม่ว่าจะอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าจะเป็นตู้เย็นใหญ่ๆแบบนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูครับก็ถ้าทุกคนจำได้หรือเคยเห็นนะทุกคนแวบๆนะก็จะเป็นตู้เย็นอันเก่าผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลายธงชาติอังกฤษนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมใช้มาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วมันก็เก่ามากๆแล้วก็เลยได้เวลาเนี่ยเปลี่ยนเป็นตู้เย็นตัวใหม่แล้วก็ตัวตู้เย็นตัวใหม่นะครับก็จะมาจาก aconatic Side by Side นะครับทุกคนก็จะเป็นตู้เย็นตัวใหญ่แบบนี้แล้วก็เป็น สอง ประตูนะจุตู้เย็นเนี่ยคือจุมากครับนี่คือความจุ สิบสี่ คิวครับยิ่งกว่านั้นทุกคนคือมันเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะและที่สำคัญคือมันเป็นระบบ double inverter ครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยก็เป็นอินเวอร์เตอร์ครับแล้วพัดลมเนี่ยก็ยังเป็นอินเวอร์เตอร์ครับแบบนี้เนี่ยช่วยประหยัดไฟได้มากเลยมันดูทันสมัยมากเลยนะเนี่ยมันมีปุ่มให้กดข้างนอกตู้ด้วย ซึ่งตัวปุ่มอันนี้นะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่มีใครสนใจหรือว่าไม่อยากสนใจนะทุกคนเราสามารถกดปุ่ม เอ ไอ นะมันก็จะตั้งค่าให้อัตโนมัติเลย ต่อไปก็จะเป็นระบบ manual นะทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากตั้งค่าเองนะทุกคนอย่างเช่นอยากให้ของมันเย็นไวขึ้นแล้วก็อยากให้ช่อง freeze เนี่ยมันเย็นมากๆนะทุกคนก็สามารถตั้งค่าได้ อุณหภูมิเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะเราสามารถปรับได้ตามใจเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเพิ่งซื้อของมาแล้วอยากให้ของเนี่ยมันแช่แข็งไวๆนะทุกคนเขาก็จะมีปุ่มเนี่ยที่ทำให้แช่แข็งไวขึ้นด้วย ซึ่งอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าดีมากๆเลยนะก็จะเป็นปุ่ม Holiday ครับเพราะว่าเวลาเราไม่อยู่บ้านหลายๆวันเนี่ยเรากดไปเลยครับแล้วมันจะประหยัดไฟขึ้นเยอะเลยตู้เย็นตัวนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะไม่เหมือนตัวเก่าของผมเนี่ยฮะฝั่งขวานะก็จะเป็นช่องแช่เย็นธรรมดานะครับแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นช่องแช่แข็งครับ ซึ่งตัวช่องแช่เย็นนะทุกคนก็จะเป็นแบบห้าชั้นแล้วก็มีกระจก tempered glass แล้วก็จะมีตัวลิ้นชักอีกอันหนึ่งอยู่ข้างใต้ครับที่ฝาเนี่ยก็สามารถใส่ขวดได้นะมีสามชั้นนะทุกคนด้านบนก็จะเป็นชั้นวางเครื่องสำอางแม่ผมครับส่วนช่องแช่แข็งนะก็จะแบ่ง space เหมือนกันเลยนะแค่ตื้นกว่าแล้วก็จะไม่มีตัวชั้นวางตรงฝาข้างๆครับซึ่งตู้นี้เนี่ยก็จะมีขนาด สิบแปด คิวด้วยนะถ้าเป็นขนาดนั้นเนี่ยก็จะมีฝาวางข้างๆด้วยครับซึ่งเครื่องเก่าของผมนะทุกคนมันจะมีตัวทำงานคอมเพรสเซอร์เนี่ยซึ่งมันดังค่อนค่อนข้างดังเลยนะเพราะว่ามันเก่าแต่ว่าตัวนี้ฮะทุกคนลองฟังเสียงดูฮะ นี่ฮะเงียบมากเลยนะไม่มีเสียงเลย แล้วก็ข้อดีของตัวตู้เย็นแบบ side by side แบบนี้นะทุกคนก็เวลาเราเปิดมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูญเสียความเย็นเยอะเหมือนตัวที่มันเป็นด้านบนด้านล่างเปิดนะทุกคนและที่ยิ่งกว่านั้นอันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเจอปัญหากันนะก็คือบางทีเนี่ยเราเปิดตู้เย็นมาเนี่ยแล้วมันมีคนมาแทรกแล้วตัวชั้นบนนะทุกคนมันก็จะชอบไปโหม่งกับคนอื่นนะทุกคนแต่ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องกลัวโดนโหม่งแล้วนะเพราะว่าเราเปิดแบบนี้เลยนะซึ่งตู้เย็นตัวเก่าของผมนะครับก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจะเข้าไปหยิบของนะทุกคนคือที่มันกว้างก็จริงแหละแต่ว่า ของเนี่ยมันวางทับกันไปทับกันมา แต่พอเป็นตัวนี้นะทุกคน ก็คือตัวชั้นเนี่ยมันแคบลงครับ แต่ว่าชั้นเนี่ยมันเยอะขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถแบ่งแยกของได้อย่างชัดเจน แล้วยิ่งถ้าเราเนี่ยเอากล่องที่มันจัดเก็บแบบนี้มาใส่นะทุกคนมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ตัวของ aconatic นะทุกคนก็รับประกันตัวคอมเพรสเซอร์นะครับถึง สิบ ปีเลยนะแบบเนี้ยมั่นใจได้เลย ก็ใครที่อยากได้นะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงของ flash sale พอดีนะ แล้วก็ตัวทางร้านเนี่ยเขาทำการจัดโปรโมชั่นนะครับ จากประมาณราคา หมื่นหกพัน กว่าเนี่ยเหลือแค่ประมาณ เก้าพัน หรือหมื่นต้นๆเองครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยส่งฟรีด้วย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เลยกดติดตามครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ มันเย็นไหม
เย็น
อ่ะไปละ